ทำไมเขาถึงลงไปแช่น้ำในอากาศเย็นแบบนี้เนี่ย
เขาทำบาปอันใหญ่หลวง ตอนนี้เขาก็เลยล้างบาปด้วยการแช่น้ำหนึ่งร้อยแปดครั้ง
หากทำแบบนี้ท่านจะป่วยเอาได้นะ
ข้าได้ทำบาปร้ายแรงเอาไว้ แม่น้ำนี้เป็นสาขาของคงคา บาปของข้านั้นจะถูกชำระล้างออกไปได้
หากท่านคิดว่าการแช่ในแม่น้ำจะช่วยชำระล้างบาปได้ งั้นสัตว์ที่อยู่ในแม่น้ำนี้ ปลา เต่า งูกบ ก็ต้องพากันหลุดพ้นหมดแล้วล่ะสิ การแช่น้ำในแม่น้ำน่ะล้างบาปไม่ได้หรอก การจะล้างบาปท่านจะต้องปลุกจิตสำนึกให้ตื่น
ข้าทำตามกฎต่างๆอย่างมืดบอดมานานแล้ว แต่ท่าน ท่านช่วยเปิดตาของข้า